นี่คือไก่ไม่มีกระดูกสโมกกี้บาร์บีคิวนะครับ หอมหอมหอมนะครับเดี๋ยวมาลองกินดูนะฮะ อืม สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับโหเรียกได้ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปในการกินไก่ทอดมานานมากนะฮะซึ่งเรียกได้ว่ามีหลาย ๆ เหตุการณ์หลาย ๆ ปัจจัยพอสมควรนะอย่างแรกคือผมฟิตเนสแล้วผมเริ่มออกกำลังกายนะครับทำให้ผมเนี่ยก็ลดลดละของทอดไปเยอะพอสมควรนะไม่ได้กินเลยแหละนะฮะแล้วก็ KFC ก็ไม่ค่อยมีไก่ใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นแค่แบบไก่อะไรนะเป็นแค่วิงแซบเป็นแบบป๊อปอะเป็นไก่ป๊อปวิงแซบอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ใหม่อะไรมากนะครับแล้วก็โอ้ผมลองไปนั่งดูนี่ผมอัดคลิปล่าสุดที่เป็นที่เป็นไก่ของ KFC ประมาณเดือนพฤศจิกานะฮะจนตอนนี้ก็โอ้โหจะเมษาแล้วนะครับผมก็โหไม่ได้ไม่ได้กินเลยนะจนตอนนี้ฮะก็มีไก่มาใหม่ล่าสุดนะฮะครับไก่ไม่มีกระดูกสโมกกี้บาร์บีคิวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไก่ถือว่าใหม่สุดเลยไม่ไม่เคยเห็นไก่แบบนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นไก่ไม่มีกระดูก เป็นชิ้นแล้วก็เหมือนแบบสโมกกี้บาร์บีคิวคือการลมควันเหรอ smoky แล้วก็มีบาร์บีคิวเป็นรสชาติบาร์บีคิวมาใช่ไหมซึ่งเราก็ยังไม่เคยลองกินซึ่งวันนี้เราก็มาสั่งกินครับซึ่งโปรโมชั่นจะอยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนหรือว่าประมาณสิ้นเดือนนั่นเองมีเวลาประมาณหนึ่งเดือนในการกินนะครับตอนนี้ก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็รออาหารมาส่งนะครับผมจริงๆผมก็ไม่ได้กิน KFC มาแบบโหแบบไม่ได้กินของทอดเลย <laughs> ไม่ได้กินไก่ทอดเลยนะครับผมว่าก็มีบางคนที่ถามว่าเออลดลดน้ำหนักยังไงอะไรยังไงก็ออกกำลังกายครับก็ออกกำลังกายยกวงยก weight มี weight training ด้วยมี cardio ด้วยแค่นี้แหละเออถ้าเกิดอยากอยากฟังอะไรก็ก็พูดกันมาได้พูดคุยกันมาได้ของอะไรก็ไว้อาจจะทำคลิปให้ดูกันเพราะตอนนี้น้ำหนักผมลดมาแล้วประมาณห้ากิโลกว่าๆนะครับ โอเคตอนนี้เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรารออาหารมาเนาะน่าจะใช้เวลาประมาณเหมือนเดิมแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตอนอาหารมาเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้ของมาส่งแล้วนะครับนี่นะครับเรียบร้อยมาส่งอย่างรวดเร็วทันใจนะครับก็ โดยส่วนประกอบของเซตนี้เซตที่ผมสั่งมากินนะฮะก็จะเป็นออกไก่ไม่มีกระดูกสโมกกี้บาร์บีคิว bucket นะฮะโอ้แต่กลิ่นนี่ กลิ่นนี้แบบหอมหอมออกมาเลยนะกลิ่นมันจะหอมแบบหอมแบบ smoky smoky หน่อยนะครับราคาที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะผมไว้ก่อนไม่ได้สปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นนะครับก็คือชอบกินนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยได้กินแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้กินแล้วนะฮะเออโอเควันนี้ก็มาผมว่าคนดูจะคิดถึงเพราะว่าไม่ได้ทำคลิป KFC มานานแล้วนะครับผมโอเคน่าจะเป็นกล่องตัวนี้ หืม หอมดี หอมเลยอ่ะคือ หอมแบบเหมือนเหมือนแบบ ความบาร์บีคิวฮะและกลิ่นนี้ออกมาหอมๆเลยนะครับเป็นอยู่ในกล่องนี้นะครับรู้สึกเซตนี้จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็มันจะเป็นไก่ทอดห้าชิ้นแล้วก็นักเก็ตอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับเราจะเก็บไว้ก่อนนะฮะเขามีซอสอะไรให้ไหมไม่มีเนาะเพราะอันนี้น่าจะเป็นแบบกินเปล่าๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันฮะช่วงนี้ก็เรื่องโควิดระบาดหนักก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนนะฮะ โอเคมาพูดถึงไก่กันดีกว่าอ่า ตัวไก่ออกมาแล้วฮะนี่ครับนี่คือไก่ สโมกี้บาร์บีคิว bucket ครับทุกคนอ่าก็นี่ครับก็จะเป็นชิ้นๆเลยนะแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของเป็นเหมือน เหมือนตัวปรุงรสฮะนี่ฮะนี่ครับนี่คือไก่ไม่มีกระดูกสโมกี้บาร์บีคิว bucket นะครับ bucket ไม่มี นะฮะอ่ะเอาชิ้นใหญ่ดีกว่าอ่าชิ้นนี้ชิ้นใหญ่อยู่ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่สุดนะจะเป็นไก่ไม่มีกระดูกนะครับนี่ฮะ นี่คือไก่ไม่มีกระดูกสโมกี้บาร์บีคิวนะครับอืม หอมหอมหอมนะครับไหนมาลองกินดูนะฮะ อืม คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยมัน ทำไมผมรู้สึกมันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่เลยคือ ไอ้ความหอมอ่ะมันหอมอยู่แล้วฮะแต่ว่า ไอ้ตัวตรงเนี้ยฮะไอ้ตัวเป็นผงมันอ่ะ มันไม่ได้มีรสชาติอาจจะมีรสชาติเผ็ดๆนิดๆเผ็ดๆปลาแรมปลาแรมแต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบเหมือนซอสที่เป็นแบบเป็นเป็นน้ำอ่ะมันเป็นเหมือนเป็นผงเหมือนโรยอารมณ์เหมือนวิงแซบแต่ว่าโรยมาแค่หน่อยเดียวนะซึ่งถามว่ารสชาติมีไหมมีแต่ไม่เยอะและโดยที่มันเป็นมันเป็นความมันเป็นไก่ทอดอะครับ มันกลบไปพอสมควรเลยนะ อืม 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 มันมันก็พอมีอ่ะแบบ อารมณ์แบบ พริกป่นหวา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 นเผ็ดๆนิดนึงเผ็ดนิดนึง อืมมาถามว่าอร่อยไหม ก็โอนะก็กินได้นะครับไม่ได้รู้สึกแย่อะไร นี่คือน่าจะเป็นเหมือนผงเขาอะมันจะมีรสชาติไหมเอาแบบผงเปล่าๆเลย อืม อืมขนาดตัวผงเขาว่าจะมีรสชาติแบบอ่อนๆนะฮะอ่อนค่อนข้างอ่อนเลยนะอันนี้หรือว่าผมเป็นคนชอบกินรสจัดเดี๋ยวก็ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันค่อนข้างอ่อนแต่ว่ารสชาติก็ถือว่าโอเคคือกลิ่นอะกลิ่นผ่านมากครับกลิ่นความสโมกี้คือหอมมากแล้วมีแบบความเป็นบาร์บีคิวอ่อนๆนะฮะซึ่งโดยส่วนตัวถ้าเอาตามความตรงปกเนี่ยผมถือว่ารสชาติโอเคนะครับไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกอะไรเนี่ยแต่ถามว่ารสชาติมันถ้าถ้ามันจัดกว่านี้อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ซึ่งอันนี้เราสั่งแบบกลับบ้านมาซึ่งเอ้ยมันก็เดี๋ยวนี้มันก็สั่งกลับบ้านอย่างเดียวนะเพราะว่าช่วงนี้มันไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้ก็อาจจะรสชาติประมาณนี้ก็ได้ซึ่งถ้าเทียบกับในส่วนของภาพที่เราเห็นใน ในในตัวโฆษณาเนี่ยคือมันมันราดเต็มเลยนะ แต่ว่าเนี้ยคือแบบเยอะสุดก็ประมาณเท่านี้ครับไม่ได้เยอะมากเห็นไหมมันจะประมาณนี้ ซึ่งมันก็โอเคนะฮะ เนี่ยมันต้องโดน มันต้องโดนอันนี้เยอะๆมากครับถ้ามันโดนน้อยนี่คือรสชาติจะแทบไม่มีเลยเพราะว่ามันคือไก่ทอดอะความแรงของไก่ทอดรสชาติของเขามันกลบอยู่แล้วนะเนี่ยเช่นอย่างเงี้ยไม่มีรสเนี้ยกินไปคือไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะอืมอืมกินไปหมดสองชิ้นครับ โดยส่วนตัว อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยผมรู้สึกว่ารสชาติมันอาจจะยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่อืมถ้ารสชาติจัดกว่านี้ หรือว่ามาเป็นแบบซอสแทนผมว่าน่าจะ มีรสชาติที่เข้มข้นและอร่อยกว่านี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้กินแล้วรู้สึกแบบ มันเหมือนเป็นการโรยผงบาร์บีคิวอ่ะเข้าใจ feel ผงบาร์บีคิวว่าเหมือนโรยโรยมาแค่นั้นนิดหน่อยไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เข้มข้นแล้วกินรู้สึกหุ้ยแม่งคือบาร์บีคิวมันไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ถามว่ากินเพลินๆได้ไหมกินได้นะครับไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยซื้อมาทำไมคือมันมีรสชาติมันไม่ได้จืดนะมันมีรสชาติแต่ว่ามันเข้มข้นสู้ไก่ทอดไม่ได้อ่าเข้าใจไหมว่าเพราะเพราะความมีไก่ทอดมันจะมีแป้งถูกต้องปะ พวกแป้งพวกอะไรมันคือมันหมักมันหมักเครื่องเทศมาแล้วแป้งกับไก่อะแต่ว่าตัวตัวผงตัวเนี้ยมันไม่ได้เข้มข้นขนาดที่จะสู้ตัวเนี้ยได้ได้แบบกลบจนมิดเข้าใจปะอืมมันทำให้รสชาติมันออกมากลางๆนะครับไม่ได้ไม่ได้โดดแบบเหมือนพวกไก่อะไรนะที่ผมเคยกินพวกไก่ซอสแต่พวกไก่กรอบพริกเผามันกุ้งอะไรอย่างเงี้ยไก่ใจเด็ดหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรพวกนั้นที่ซอสมันจะเข้มข้นแล้วแบบกินปั๊บรสชาติมันจะมามากนะฮะก็โดยส่วนตัวถือว่าโอเคกินได้แต่ว่าไม่ได้รู้สึกรู้สึกว้าวและรู้สึก อะไรขนาดนั้นน่ะเออนะฮะโดยถ้าให้เป็นคะแนนนะครับคะแนนถ้าเต็มสิบนะผมให้สัก สักเจ็ดแล้วกันนะครับไม่ได้รู้สึกประทับใจมากแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่มากไม่ได้แย่เท่าพวกแบบพูดตรงๆเหมือนหมาล่าไอหมาล่าเฉยๆที่รสชาติแม่งแบบขมปีมาก อะไรแบบนั้นไม่ได้แบบไม่ได้แย่จนกินไม่ได้แต่ว่ารสชาติก็โอเคกินได้แต่ไม่ได้มีความประทับใจขนาดนั้นนะครับในตัวนี้ก็คืออยากกินก็ลองสั่งมากินกันได้แต่ถ้า ให้แบบยังไงความเป็นที่หนึ่งดวงใจผมว่าอ่ะพูดตรงๆอย่างอะไรนะไก่ไม่มีกระดูกแซซี่มาโยอ่ะยังอร่อยกว่านี้อีกนะโดยส่วนตัวคิดว่ามันอร่อยกว่านี้เพราะว่าความเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันจะ เด่นขึ้นมาตรงนี้มันคือมีแต่กลิ่นอ่ะผมผมให้เลยกลิ่นมันดีมากกลิ่นดีจริงแต่ว่ารสชาติอาจจะไม่ได้โดดขนาดนั้นนะฮะเลยให้สักเจ็ด เจ็ดจุดห้าแล้วกันเพิ่มให้ให้ให้กลิ่นกลิ่นมันดีมากแต่กลิ่นหอมจริงกลิ่นหอมเลยอ่ะยอมรับเลยว่ากลิ่นหอมมากครับอืม <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวไก่ไม่มีกระดูกสโมกกี้บาร์บีคิวนะครับก็ถือว่าเป็น เอ่อเมนูใหม่ล่าสุดจากทาง KFC นะครับก็สำหรับใครอยากกินก็สั่งมากินกันได้นะครับช่วงนี้ก็ Delivery กันค่อนข้างเยอะนะครับเป็นช่วงที่หลายๆคนก็อยู่บ้านกันคนอยู่บ้านนะไม่ต้องไปไหนกันนะทุกคนนะฮะเอออยู่บ้านกันนะครับก็อยู่บ้านก็อยากกินอะไรก็สั่งมากินกันได้หรือไม่ก็ถ้าออกไปก็คือใส่ผ้าปิดปากล้างมือบ่อยๆนะครับอ่าเรื่องระยะห่างสองโมงสองเมตรอะไรก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมจะได้อยู่ดูผมไปนานๆนะครับอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับก่อนจะปิดคลิปทุกครั้งนะครับ รสชาติที่ผมกินความคิดเห็นของผมที่ผมพูดออกมาคือความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ไม่เชื่อเอ้ยมันโม้หรือเปล่าเอ้ยมึงไม่มึงไม่อร่อยเองแล้วมาบอกคนอื่นไม่อร่อยไม่ใช่นะครับอันนี้คือความรู้สึกผมซึ่ง ลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคุณสามารถสั่งมากินได้แล้วรสชาติจะไม่เหมือนผมก็ได้ถ้าเกิดใครสั่งมากินแล้วลองคอมเมนต์มาดูกันคอมเมนต์มาบอกผมว่ารสชาติเป็นยังไงเออเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์นะครับผมโอเควันนี้ก็คงมีแค่นี้ถูกใจลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนนะไว้เจอกันใหม่ถ้าเป็นคลิปกินไก่ก็รอเลยนะครับว่า KFC จะมีไก่มาใหม่ตอนไหนนะครับโอเคไว้ไปทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มันหอมจริงนะ <laughs>